ดึงดูด ตอนนี้เลยทันทีเลยนะ เมื่อวานผมได้บอกไปคร่าวๆแล้ว ตอนนี้ทันทีเลยเนี่ย เราต้องทำสิ่งที่ตรงกันข้ามอยู่ตอนนี้ ถ้าขี้เกียจอะไรก็ให้เปลี่ยนเป็นขยันซะ อ่ะ เพราะมันดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น เอาจะเกี่ยวกันได้ไงครูเต นะ ฉันขี้เกียจอยู่บ้านเฉยๆนะ ฉันแบบแบบไม่ทำความสะอาดบ้านเนี่ยนะ มันจะเกี่ยวอะไรกับที่ทำงานที่จะเจอคนที่มาเกลียดฉันมา หรือว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับเงินที่ฉันเสียไป หรือเป็นหนี้ หรือคนไม่ใช้หนี้ฉัน ก็ถ้าคุณไม่เชื่อว่ามันเกี่ยวกัน งั้นก็กลับไปทำแบบเดิมครับ แต่ผมบอกว่าทุกๆอย่างมันเกี่ยวกันหมดครับ ไม่มีอะไรไม่เกี่ยวเลย จงเชื่อสิ่งที่มันเหนือสามัญสำนึกของคุณซะ เชื่อสิ่งที่มันไม่น่าเชื่อ ในเมื่อทั้งชีวิตคุณไหว้อะไรมานับต่อนัดแล้วก็ไม่รู้นะ ก็จงเชื่ออีกสักเรื่องหนึ่งคือเรื่องนี้ นะ ย้อนกลับไปตอนที่ผมหัดใช้กฎแรงดึงดูดนะครับ ผม เอ่อ มืดแปดด้าน จริงๆมันก็มืดแปดด้านตลอดนะนะ คือคนที่ไม่เคยใช้กฎแรงดึงดูดหรือชีวิตต้องการทางออกมันก็ต้องมืดแปดด้านตลอดนะนะ อืม แต่สิ่งหนึ่งที่ ผม ไม่เคยละทิ้งแล้วมันเป็นจุดอ่อนเลย ก็คือ ลึกๆแล้วผมยังคิดว่า มันต้องมีใครที่สามารถช่วยเราได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ช่วยเราได้ หมายถึงคนบนในโลกภายนอกนะ รู้จักเขาไว้ connection อ่า รู้จักเขาไว้ ใครให้คำแนะนำอะไร เชื่อเขาไว้ นะ ตอนที่ผมยังไม่มีอะไรเลย เป็นช่วงวัยรุ่น มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง นะครับ เขาก็เหมือนกับเพิ่งเปิดร้านอะไรร้านหนึ่ง เป็นร้านเกี่ยวกับสกรีนเสื้อ สกรีนเสื้อกีฬา ตอนนั้นเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยผมทำงานประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงครับ รวมอาบน้ำรวมอะไรเนี่ยก็คือไม่มีเวลาส่วนตัว มีไม่มีเวลานอน เวลานอนมีประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วแต่บางวันถ้ากลับเร็ว กลางวันทำงาน กลางคืนก็ทำงาน หลังจากกลางคืนผมทำงานเสร็จ ผมก็นั่งอยู่ริมฟุตบาท กินลูกชิ้นนะ หิวหิว พี่คนนี้เราก็ยกมือไหว้สวัสดีครับ นู่นนี่นั่นเนาะ เขาก็มานั่งข้าง เขาก็มาเล่าว่าเขาเพิ่งเปิดร้านนู่นนี่นั่น นะ เขาก็แนะนำว่า เนี่ย เอ็งไม่ใช่คนที่นี่อ่ะ ต้องหา connection เอาไว้เยอะๆนะ อย่างพี่เนี่ยนะ เดือนเดือนนึงเนี่ยก็ได้งานอบต.ได้งานจากพี่คนนั้นพี่คนนี้เขาช่วยกัน นู่นนี่นั่น เราก็เอาครับครับครับนะ คิดว่าสิ่งนั้นแหละ มันน่าจะช่วยเราได้ มีคนรู้จักคนเยอะๆเข้าไว้ อืม เพื่อหวังให้เขาโยนงานให้ นะ อะไรก็ตาม ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่พอผ่านไป จนถึงวันนี้ มันเปลี่ยนไปครับ ผมรู้คุณค่า รู้สิ่งที่มีมูลค่า ที่ไม่มีใครมีโอกาสได้จับต้องมันได้ ผมกล้าพูดคำนี้เลยนะ ไม่มีใครมีโอกาส ไม่ใช่ว่าไม่มีใครจับต้องได้นะ แต่ไม่มีแม้แต่โอกาส ที่จะจับต้องมันได้ แล้วก็ผมก็ไม่สามารถจะไปบอกคนทั่วไปได้ นอกจากคนที่อยู่ตรงนี้ เนี่ยที่เขาพร้อมที่จะฟัง พี่คนนั้นเขายังเป็นเพื่อนใน Facebook ผม เขายังโพสต์เรื่องการแจกเงินรัฐบาล เรื่องปากท้อง เรื่องค่าไฟแพง เรื่อง ผมเห็นความล่มสลาย ของการเกิดขึ้นของเขา ผมเห็นธุรกิจในหลายๆคนที่ผมมองเห็น ที่เขาเคยเย่อหยิ่งหรืออะไรต่างๆนานา ผมได้แต่ครับครับ ตอนนั้นนะนะ ตอนนี้ผมเห็นแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ จริงๆไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แค่มาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อเป็นตัวอย่างเฉยๆ แต่ผมเห็นการล่มสลาย สิ่งที่ไม่ว่าอะไรก็ตามมันต้องล่มสลายอยู่แล้ว แต่คำว่าไม่มีใครมีโอกาสได้สัมผัสสิ่งที่ผมรู้ตรงนี้ มันไม่เคยล่มสลาย มันไม่เคยจากผมไปไหนแน่นอน ผมมั่นใจแม้กระทั่งวันที่ผมจากโลกนี้ไปแล้ว มันจะต้องติดตัวผมไป เหมือนผม เหมือนเหมือนอย่างน้อยเรื่องพวก พวกการงานการอาชีพอะไรอย่างเงี้ย เราได้เข้าใจแล้วว่าที่เขาบอกต้องมี connection ก็ถูกนะ แต่สุดท้ายมันก็จะ อ๋อ มันก็จะ อ๋อ ไป เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราไม่ได้เข้าถึงแก่นของมันจริงๆในเรื่องของงานไง เรื่องของคุณค่าของตัวเราจริงๆไง เราคิดว่าต้องมีคนโยนงานให้ คิดว่าต้องมี connection คิดว่าต้องมีอะไรก็ไม่รู้อะ ที่ไม่ใช่เราอะ แบบ โอ้โห จริงๆผมรู้ว่ามันคือเรา มันคือผม มันคือคุณ แต่ว่าผมพูดไม่ได้ว่ามันคือคุณ จนกว่าคุณจะเข้าใจว่าจนกว่า พูดไปก็เชื้อเชิญอีก จนกว่าคุณจะเรียนนั่นแหละ และจนกว่าคุณจะรู้ เรียนไม่ได้หมายความว่ารู้ รู้ต่อเมื่อคุณทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นนี่มันมี มันคือโอกาสมหาศาลแล้วผมดีใจมากๆ แล้วผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่วันนั้นเขามานั่งข้างๆผมแล้วบอกว่านี่มันต้องอย่างนั้น ต้องต้องขอบคุณเขานะ นี่คือเคสอย่างดีที่ตอนที่เราไม่รู้เราเป็นเด็กตัวเล็กๆ เด็กน้อย วัยรุ่นน้อยๆ แล้วอะไรก็ครับ อะไรก็เชื่อเขาไปหมด ก้มหน้าก้มตาเชื่อไปหมด แล้วเราก็ได้ลอง แล้วเราก็รู้ว่า ถ้าเราไม่มีผลประโยชน์อะไรกับเขาด้วย ไม่นานครับ เขาก็ไป นะ อ่า ไม่นานครับ เชื่อสิ ต่อให้เขามีตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน คุณลองคิดดูดีๆอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าไม่มีเรา หรือถ้าเราไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่ถ้าไม่มีเรา ถ้าเราไม่มีประโยชน์ อะไรกับเขา เขาก็ไม่เอาเราหรอก ในความเป็นจริง โลกมันเป็นแบบนี้ และแน่นอนครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ถูกต้อง แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณหวังว่าจะรอ หวังว่าตรงนั้นคือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด คุณเข้าใจผิดแล้ว หรือหวังว่าสิ่งนั้นแหละจะทำให้คุณ เอ่อ มีงานมีความร่ำรวยได้ ไม่ใช่ มันคือสิ่งนี้ มันคือตัวคุณเท่านั้น โอเคใช้ตามคอร์ส สิบห้า วันแบบก้มหน้าก้มตาทำ ถึงจะมีได้ผลแต่ก็ยังไม่เข้าใจกลไกที่แท้จริง ที่ทำให้เกิดขึ้นได้ครับ เขาเรียกว่าเหนือสามัญสำนึก กลไกที่แท้จริงเราจะเข้าถึงได้ต่อเมื่อเราเรียน สิบห้า วันซ้ำอีกหลายๆรอบครับ อืม เราสามารถก้มหน้าก้มตาทำแล้วมันได้ผลนั่นแหละ เหมือนกับเราใช้อินเทอร์เน็ตน่ะ เราใช้งานมันได้ แต่เรายังไม่รู้ว่า เอ่อ ขาวส้มๆ ขาวเขียวฟ้าขาว เขาสายแลนมันทำยังไงใช่ไหม อ่า ถ้าใครเคยเข้าสายแลน ระบบแลน ระบบแวน มันเราไม่จำเป็นต้องไปรู้ก็ได้นะ แต่ถ้าเราอยากรู้ใช่ไหม ลองเรียนซ้ำดูสิ อย่าเพิ่งคิดว่าเรียนจบ สิบห้า วันรอบแรกรอบที่สองแล้วเราจะไม่กลับไปเรียนอีกนะ ถ้าอยากเข้าใจอะไรมากขึ้นแบบแตกฉาน ลองกลับไปเรียนซ้ำดูครับ ความเข้าใจจะไม่เหมือนเดิม สิ่งที่เราคิดว่าเราฟังแบบตั้งใจแล้ววันนั้น วันนี้คำนี้ ตอนนั้นมันไม่เห็นพูดแบบนี้ ทำไมตอนนี้มันมีคำนี้ด้วย ทำไมตอนนั้นเราหูดับไป จะเป็นแบบนี้เลย เฮ้ย ทำไมตอนนั้นไม่ได้ยินคำนี้ ตอนนี้คำนี้คำเดิมเลย แต่ความเข้าใจเราเปลี่ยน นี่คือคอร์ส สิบห้า วันครับ นะ เพราะฉะนั้นมีสองทางเลือกครับ อะไรที่ทำได้แล้วทำต่อไป ก้มหน้าก้มตาทำต่อไป หรือถ้าอยากจะเข้าใจเพื่อ เพื่อไปแบ่งปันให้คนที่รัก จงเรียนซ้ำครับ หรือทำได้ซ้ำๆครับ แล้วคุณก็จะบอกเขา ว่ามันต้องเกิดจากอะไรอย่างไร